สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลครับ มาพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์นำเด้อพี่น้อง กดติดตามให้นำเด้อครับช่องชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลครับ วันนี้เขากะเหมือนเดิมครับ อาชีพหลักครับ <laughs> อยู่กับครูใจครับ วันนี้ได้ของหลายอย่างครับ <laughs> ตัวแม่เป็นเศษเหล็กครับ ตัวลูกเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ถังพลาสติก หลายอย่างครับพี่น้อง <laughs> จัดไปครับ ไปทางภูเขียวครับ ต้นทางมิตรกาฬสินธุ์ครับอำเภอกุฉินารายณ์พี่น้อง ไปจวดพี่น้อง เจอกัน ภูเขียวครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลครับ วันนี้แล่นเส้นมุกดาหารกาฬสินธุ์เนาะพี่น้อง คุณนายเป็นกำลังถ่ายคลิป หวานเจี๊ยบครับ นี่เลยมาเป็นพ่วงครับ ลากลูกลากลูก คุณนาย ทักทายเนี่ย วันนี้เขามารีวิวอย่างนี้เนาะเขามารีวิวรถหน้ารถตอนขับรถเนาะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับ ช่องชวนชัยรถไถซิ่งชาแนลในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเรื่อยๆครับ กะหน้ารถเขากะ นี่ครับอุปกรณ์จักยังเนี่ยหกจักหน่อยเด้อพี่น้อง ก็มี ปีตัวหนึ่ง แล้วก็จอยเอ็นน้อยครับไว้ทำฟังไว้ทำเมืองครับ หน้ารถก็มี ตุ๊กตามิสลินหาโตครับนั่งอยู่ทั้งหน้า ครับเนี่ยครับ เรื่อยๆครับพี่น้อง ข้างหน้าก็คือ ผมมุ่งหน้าจากแยกกุชินารายณ์เนาะผมไม่ได้มาจากมุกดาหาร สีมุ่งหน้าไปกาฬสินธุ์ครับไปย่างตลาดพี่น้อง ข้างหน้าก็คือเขาขาดมอง เขาเจ้า ไอ้มีเขาอะครับเขาเจ้าตัดเขาเนาะ เดี๋ยวเสียเมืองพี่น้องไปหอดเนาะครับ ว่างก็สิได้ไปรีวิวรถไถให้เมืองเนาะพี่น้อง ช่วงนี้เมืองรถพ่วงรถแมคโครไปคอนครับ หาเงินจากหนานาแล้วก็ มาขึ้นรถพ่วงต่อพี่น้อง อีกอดใจรออีก 3-4 เดือนครับพี่น้อง เขากำลังงาม เดี๋ยวก็ได้เกี่ยวเขาครับเขาก็สิมีคลิปเกี่ยวเขาไปเมือง70ครับ70ตัวแรง2 คันครับ พร้อมจวดครับพี่น้อง กะ ตอนนี้แล่นประมาณ60นะครับ50-60พร้อมที่จะขึ้นเขาครับมันเป็นเนินยาวๆครับช่วงนี้ กะไปเรื่อยๆครับก็ว่าถือว่าเร็วครับ261ครับพี่น้อง อีซู 6HK 6HK 1 260แรงม้าครับ6เกียร์ใหญ่พี่น้อง ลากพ่วง8 ล้อ2คันครับ6เกียร์ครับพี่น้อง นี่ครับเกียร์รถ นี่วัดความร้อนครับ ประมาณนี้ครับ มุมมองคนขับเนาะพี่น้องเนาะ ชัดเจนดีวะครับพี่น้อง นี่ก็กระจกครับมองหลัง เห็นยันท้ายครับ ฝั่งขวาครับฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายก็บิดพี่น้อง จกฝั่งซ้าย คุณนาย เปิด จ๊ะเอ๋ คุณนายเพิ่นกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่พี่น้อง ทักทายแฟนคลับ เกียร์6เริ่มหมดแห้งแล้วครับ เขาก็สิมาเมืองวิธีขึ้นเขาเนาะ สู้ เกียร์5ครับ ตอนนี้อยู่เกียร์5ครับพี่น้อง เส้นนี้ก็ โล่งดีครับทางตรงถนนดีครับ ถนนเพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆเนาะพี่น้อง มาเบิ่งวิถีรถบรรทุกครับ ขึ้นเขาลงเขาเขาสิเฮ็ดจังได ตอนนี้เกียร์5ครับ พูนครับรถพ่วงอยู่ข้างหน้าไกลๆพุ่น พระเจ้าอยู่ทางเนิน เฮาก็ไปเรื่อยๆครับ ต้องเบิ่งความร้อนรถเฮานำครับ ว่ามันดันโน้นเฮาก็ต้อง มันบ่เหมือนรถกระบะครับพี่น้อง ถ้าเป็นรถกระบะเฮาก็บ่เปลี่ยนเกียร์ก็ขึ้นได้ครับ รถพ่วงมันหนักเนาะ ก็ตามน้ำหนักพี่น้อง เฮาก็ค่อยคานขึ้นไปเรื่อยๆครับ ขึ้นเกียร์ 1 เกียร์ 2 ไว้ก็คือขึ้นจนสุดเนินน่ะพี่น้อง เกียร์ 1 จนสุดเนินจังซี่ล่ะ ประมาณนี้ แล่นเกียร์ 5 อยู่ครับ กำลังสิหมดแฮงครับ เฮาก็ต้องฟังเสียงเครื่องรถไปนำครับ นั่นหมดแฮงเฮาก็เกียร์ 4 ครับพี่น้อง เกียร์ 4 แล้วครับ คือถ้าพอดีวัดรอบผมบ่ได้ต่อเนาะ รถผมเปลี่ยนหัวใหม่ ถ้าผู้ใดมีวัดรอบเขาเจ้าก็เบิ่งวัดรอบครับ นี่เกียร์ 2 พี่น้อง เกียร์ 4 ลงเกียร์ 2 ครับ เพราะว่าข้ามเกียร์ 3 เลยเมื่อกี้ เสียจังหวะหน่อยหนึ่งครับ <laughs> โอ้ บรรยากาศครับพี่น้อง นี่เขาเจ้ากำลังปลูกทุเรียนครับ ซ้ายแนวก็ชิดซ้ายหน่อยหนึ่งครับ นะครับ เกียร์ 2 คานขึ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้อง จนว่าสุดเนินหมดแล้วครับ จนสุดเนินเลย โอ้ 360 พี่น้อง หวานเจี๊ยบครับ เออ บ่แม่น 36 ตัว ขออภัยครับ ซีรีส์ 500 เว้าผิด เว้าผิด เนี่ยครับ วิถีรถบรรทุกครับ แล้วก็คอยคานขึ้นไปเรื่อยๆ จังซี่แหละครับ เจอเขาชันๆ คักๆ นี่ก็คือ บางเทื่อคนย่างยังแซงครับพี่น้อง ว้าว เป็นยังนะพี่น้อง ของดี ของดีพี่น้อง อย่างแหลมเลย เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งของดี อย่างสวยเลยพี่น้อง หันหน้าโชว์มาทางนี้ครับ ว้า ซีรีส์ 700 โฉมใหม่ หน้าใหม่ครับพี่น้อง อย่างแจ่มเลยครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดมากครับ อย่างสวยครับ ตอนนี้เขาถึงยอดแล้ว ซึ่งหม่องนี้เขาเจ้าเฮ็ดเป็นหน่วยทางหลวงครับ ในเกียร์ 3 แล้วครับ ตอนนี้ เกียร์ 4 ครับ นี่ครับ ลงเขาชมวิวพี่น้อง เมืองกาฬสินธุ์ ดินดำน้ำซุ่มครับ เห็นไหมพี่น้อง วิว ว้าว คือตอนนี้คือลงเขาครับ ลงเขาผมก็สิลงอยู่ประมาณ ตัวนี้อยู่เกียร์ 5 ครับ นี่พี่น้อง ลงเขาเกียร์ 5 ครับ เขาขาด เขาขาดกาฬสินธุ์เนี่ยครับ วิวสวยมาก โอ้โห ถนนพี่น้อง อย่างแจ่มเลย เขาก็แตะเบรกซอยครับ ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามครับ ชวนชัย รถไถซิ่งชาแนลในเด้อพี่น้อง สุดสวย หวานเจี๊ยบพี่น้อง เสียงเครื่องรถดังเลยนะครับ มันจะลากเครื่องลงครับ โอ้ย เกียร์ 6 แล้วครับ ถนนครับ อย่างงามเลยครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามครับ ชวนชัย รถไถซิ่งชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ ขออภัยด้วยครับ มือสั่น ดูครับถนนอย่างแจ่มเลย ครับ สุขสำบายดีกันสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ